สวัสดีชาว GuerrillaBob นะครับวันนี้เราก็มาเล่นเกมแนวน่ารักน่ารักบ้างน่ารักมากเลยนะเนี่ย ก็เป็นเกมเบาๆเครื่องนะวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม กอริบ้านะครับ GuerrillaBob นะครับ มาเล่นใน single player จริงมันเล่นใน multiplayer ได้ครับมันไม่มีใครเล่นกับผม โอเคอะไรวะ money buy and some weapon เล่นนี่แหละเราจะเล่นเป็น อย่างคนเราเนี่ยอย่างผมในแบบ hardcore gamer ครับมันต้องเล่น easy ครับ นี่เป็น shop นะฮะ อัปเกรด ไม่มีตังค์สักบาท โอเคเรามาเล่นกันในด่านแรกนะครับกับด่าน นี่ครับผมเป็นเซนตาคลอสครับปกติใช่ไหมครับเซนตาคลอสเขาจะเป็นคนที่แบบว่า แจกกระสุนใช่ไหมเอ้ยแจกของขวัญใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยเรามาเป็นเซนตาคลอสแบบแจกกระสุน แจกกระสุนแจกกระสุนเอาไป Would you like to turn auto minigun โอเค อย่าวันนี้ข้าจะมาแจกกระสุนนะจ้าเด็กๆเตรียมตัวไว้วันนี้จะมา แดกกระสุน <laughs> ไม่ใช่มาแจกกระสุน นี่ครับเรามาทวงของขวัญนะครับ เพราะว่าเด็กบ้านนี้นะมัน เด็กบ้านนี้เขาเกลียดซานตาคลอสนะ เล่นดู เต็มหน้าเลย เลือดโดคิน อันนี้ก็จะเป็นป้อมนะอบัง สู้กับอบังนะอบังขายถั่ว บันเนกายสโด จิ้ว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 วันนี้ข้ามาแจกกระสุน ฉันจะขอเบื่อโลก ขอเบื่อโลกขอเบื่อโลก ตูม เกิดเป็นกูเกิลครันช์ ไปเลย เกมนี้มันจะมีบั๊กๆหน่อยนะแต่ละด่านบางทีแม่งก็ค้างหลุดไปเลยครับ <laughs> ผมเคยเป็นแล้วเมื่อกี้ไงครับแม่งการถ่ายหายหมดเลย ตูมเป็นกูเกิลครันช์ไปนี่คือป้อมปืนนะแป๊บเดียวแตกครับแป๊บเดียวแตกบึ้มเลยแตก ไปเลย แล้วคอส อย่าละไนกล้าพวกมันเลย ฮ่าฮ่า นั่นคือบอสนะครับในด่านนี้อันนี้มันก็ปล่อยลูกน้องมานะ ในด่านนี้ครับเนี่ยบอสยืนหน้าอื่นอยู่บอสเดี๋ยวบอส มันหน้าเหมือนกันทั้ง map เลยวะ สงสัยทำจากโรงงานเดียวกันถุย ยิงมันยิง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 ดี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  ตูโอเคผ่านไปด่านแรกนะครับ ผ่านกับด่านแรกได้มา2หัวนะฮะ ต่อไปครับเราไปที่ shop แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมมีเงินก็อัปเกรดไม่ได้เงินมีอยู่น้อยนิด save แป๊บ โอเคครับ save ไป ต่อไปก็มาเล่นด่านนี้นะด่านแห่งความมืดนะ ก็เหมือนด่านเมื่อกี้ครับมันก็แค่เป็นมืดอะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น ตูม หวัดดีจ้ะหนูหนูเฮ้ยกระสุน อย่า ไปเลยมูเฮาตูม สวัสดีครับเล่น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 เฮ้ยอย่ามาเฮ้ย สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวไร่ ตูมไม่ เดี๋ยวในช่องนี้มีเงินไหมวะไม่มีอีก ในซ่องเอ้ยในช่องนะครับไม่ได้ ไม่ดีไม่ดี ตูม นี่การหลบกระสุนแบบชาวร็อกนะครับแม่งโดนยิงทุกนัดเลยหลบไงวะ มาเอาเงินนะเกมนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเงินนะเอาไปซื้อปืนได้นะ จะยังไงฮะ ตื้อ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 บูม เฮ้ยอะไรอ่ะ นึงนะเจอของแปลกประหลาดแล้วอุ้ยมีถุงเงินด้วยถุงเงิน หนู ติดไหนตันแล้ว จะยังไง เสียงการตายเนี่ย เสียงเวลาตายได้เหมือนตุ๊ดมาก โด อะไรครับ นี่นี่นี่ นี่นี่อะไรครับมา ต้องเดินแบบน่ารักนะครับ ตูมกับไปกูครั้งนะ ตูมเฮ้ยกระสุน สวัสดีครับหมูเฮายิงอัดหัวหมูเฮาหมูเฮา นะครับเป็นตัวจอห์นบูเมอร์นะเป็นตัวปาระเบิด นะครับ ต้องยิงตัวนี้ก่อนไม่งั้นโอเค ภารกิจคือให้ยิงประตูนี่นะ แต่ว่าเอ้ยระเบิดเราต้องเอา หลบหนีจากระเบิดให้ได้นะ ยิงอัดหัวมันอ้าวตายเลย กำเฟล เพิ่งตื่นเอ้ยเราเพิ่งเกิดเราสามารถยิงได้ครับ เราต้องยิงประตูนะ คุณโลกมากล่าไม่หายหรอกแน่เฮ้ยแม่ง อะไรแต่ละครยังไม่ตายฉันยังคงหายใจ โดวาคิน อะไรเนี่ย จิ้ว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  นี่เรามารับกระสุนก่อนนะเราก็ไปเก็บ โลกมากครับ สวัสดีครับเงิน money money I want the money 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 กูบุกมาเอาเงินกูบุกมาเอาเงินโลภมากโลภมาก ตูมเอ้ยเงิน มาเลย สวัสดีไม่ได้กันเอ้ย สวัสดีสวัสดีสวัสดี ฉันนั้นคนที่โดนเธอแทงเอ้ยกระสุน จิ้ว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  จิ้วจิ้วจิ้ว ตูมเป็นกูคันเลย ยืนจ่อยิงมันนี่แหละ กำบุมมากันบุม โอ้ย กากลับบอสนูบมา โดครับ ต่อไปก็ยิงบ้านหอยบอสเนี่ยไอ้ยิงบ้านหอยพวกลูกน้องหมัดบอสเนี่ย ตูมกูครันเนอร์โอเคครับเราก็เสร็จจบไปแล้วนะ ได้มา2หัวนะครับ บ้าเบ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  โอเคมีเงินในการอัปเกรดปืนแล้วนะ อัปเกรดนี่เป็นปืนอันใหญ่ยิ่งใหญ่ โอ้โห มีอยู่แค่นี้ปืน โอเคเราขอจบ part 1เพียงเท่านี้แล้วกัน เราค่อยไปต่อกัน part 2นะครับโอเคบ๊ายบาย